อยากตบกระบาลแม่งจริงเลย โอเคครับก็กราบสวัสดีชาวโซเงียนทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Baby ครับผม วันนี้ก็ต่อจาก EP ที่แล้วคือ PES 2021 แล้วครับผม EP ที่แล้วผม ถ้าใครยังไม่ดูก็ เป็นเปิดกล่องสุ่มนะ ก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็ เหมือนเดิมเล่นออนไลน์ มาก็ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม หรือกระทืบไลค์อะครับ มาเลย สวยๆ โอ้โห ไม่ได้เอ็มบัปเป้ สวย สวย ไปด้วยยิง โอ้โห ส่องไกลไม่ได้ ก็ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ เดี๋ยวผมทิ้งไอดีไว้ถ้าใครอยากเล่นกับผมนะ เดี๋ยวผมทิ้งไอดีไว้ให้ ทิ้งไว้ใต้ลิงก์เลยถ้าใครอยากเล่น <coughs> ก็ขออภัยในเสียงด้วยนะ เหมือนแบบ คันคอเหมือนแบบยังไงไม่รู้ สวย โอ้โห อันนี้เปสนี่เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ EP ที่4ที่5แล้วมั้งโอ้โดน ผมออกอะดิ เข้าดีโอ้โหเฟบินโยไม่เข้ายืนทำไมอะ โอ้โดนแย่งอีก โอ้โห เกือบ เอ็มบัปเป้ โอ้โห โหมงชี้ให้เขาอีก โอ้โหไม่ได้โอ้โหตัวแม่งแข็งว่ะ โอ้โหโดนเลย แค่นี้ต้องชำระ แค่นี้ต้องชำระโอ้โหไม่ถึงอีก ไม่ถึงอีกเกิน โอ้โหเกือบทำไมจ่ายเงี้ยเดคีอา เอาเวส ปัปเป้ ปัปเป้ดึงสวยโด โดโอ้โหแข็งจัด โอ้โห สวย โอ้ย ปัปเป้ เอาเวส จ่ายข้ามฟากโรเบโตสวย เฟมินโยสวย คริสเตียโนเอ็มบัปเป้โอ้โหแม่งเสือกถึง โอ้หมดครึ่งแรก โดนก่อนเลยครับ ก็ ใครอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์นะคอมเมนต์ เอาเป็นเกมมือถือนะ สวย เมสซี่เอ็มบัปเป้สวย เซโน่โอ้โหรีบจ่ายไป ออกโอเคเอาเวส มาติดสวย เมสซี่ จ่ายข้ามฟากมา เฟมินโย คริสเตียโน เอ็มบัปเป้ เอ็มโอ้โหไม่ผ่าน ตัวแม่งแข็งจริง บังสวย บังสวย โอ้โห เกือบได้สองเมื่อกี้ แม่งไม่ทันจับบอลผมพลิกช้าบอลไปหน่อย พลิกบอลช้าไปหน่อยเมื่อกี้ โอ้โห มา คริสเตียโน โอ้โห ผมจ่ายงี้อีกแล้วอะครับ อือหือ ไม่ทันอีกโอ้โหแม่ อยากตบกระบาลแม่งจริงเลย สวย มาติด โย สวย โอ้โห โอ้ โดน2 เม็ด ตอนนี้ผมคงจะแพ้แล้วแหละ ไม่เป็นไร ผมไม่ต้องตีไข่แตกตอนนี้ ติดโอ้โห สวย โอ้โหเกือบโดนลูกที่3เย็ดเก้ เมเป้ เมสซี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
ทันไหมครับโอ้โหแม่งเล่นท่าอะไรครับ เล่นท่าอะไรครับรีเพย์ได้ไหมครับ โดน2 เม็ดเลยครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม กราบสวัสดีครับขอบคุณครับ